สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel นะคะ มื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกแล้วค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะ ถ่ายเป็นเลือดนะคะ พี่น้อง ใส่สมุนไพรสูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฟังให้จบเด้อพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง สมุนไพรสูตรที่อร่อยลั่นทุ่งสิมาฝากมื้อนี้ก็คือ ต้นเอื้องไม้นาเนาะค่ะพี่น้อง ตามภูมิภาคต่างๆ อาจสิเอิ้นแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะ บางอำเภอบางจังหวัดเอิ้นว่าต้นเอื้องนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เนาะค่ะ จะบ่ได้ใส่ต้น บ่ได้ใส่ใบ แต่ใส่รากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อร่อยลั่นทุ่งดึงขึ้นบ่ได้ค่ะ เลยเอาต้นมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งสิบอกวิธีการเฮ็ดสมุนไพรเลยเด้อค่ะ ว่าการถ่ายเป็นเลือดนี่ ใส่ส่วนใดของต้นเอื้องไม้นาเนาะค่ะ อันดับแรกเลยเนาะค่ะ ให้พี่น้องไปหาต้นเอื้องไม้นานี่แหละค่ะ สิเป็นอุ้มประมาณนี้แหละค่ะ เป็นใบแบบนี้ค่ะ จะเป็นใบแบบนี้แหละ สิมีดอกแบบนี้ค่ะพี่น้อง แดงปนเลือดหมู ลำต้นสิเป็นสีน้ำตาลอมแดงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกสิเป็นสีขาวๆ สีค่ะ ตุ่มๆ ค่ะพี่น้อง โดยเนาะค่ะ ให้พี่น้องใส่แต่รากของเขาเด้อค่ะ อร่อยลั่นทุ่งดึงขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ที่บ่ได้ขุดรากขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยๆ พี่น้องก็ฮู้แล้วล่ะว่านี่คือต้นเอื้องไม้นาเนาะ ให้พี่น้องไปขุดมาเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องไปขุดรากของต้นเอื้องไม้นามา 2 กำมือค่ะพี่น้อง เอาไปล้างออกดีๆ แล้วก็ไปทุบๆๆๆๆ ไปต้มในน้ำลิตรหนึ่ง ต้มเดือด 10 นาที ปรุง ตองกินแต่น้ำใสๆ ค่ะ ยาของเฮา บ่ต้องไปกินส่วนรากของเพิ่นค่ะ กรองเอาตั้งแต่น้ำเด้อค่ะพี่น้อง โดยนะคะ วิธีการกินให้เห็นผลก็คือ 15 ถึง 20 วันเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าต่ำกว่านี้เด้อค่ะ บ่เห็นผลค่ะ บางคนน่ะเห็นผลตั้งแต่ 7 มื้อแรกก็มีค่ะ เรื่องแบบนี้ของแบบนี้มันแล้วแต่คนเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเนาะค่ะ กินก่อนอาหาร มื้อละสองเทื่อ เช้ากับแลงเด้อค่ะพี่น้อง ให้กินต่อเนื่องคือจั่งอร่อยลั่นทุ่งเว้าไปนั่นเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องบ่กินต่อเนื่องมันอาจสิบ่เห็นผลนะคะ อาจสิบ่เป็นยาย้อน หรือว่าถ้าพี่น้องใส่น้อยกว่า 2 กำมือ มันก็จะบ่เห็นผลค่ะ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดกินหลายมื้อ สามารถต้มแล้วเอาไปแช่เย็นไว้มาอุ่นกินได้เด้พี่น้อง โดยนะคะ 2 ต่อ 1 ค่ะ 2 ก็คือรากของต้นเอื้องไม้นานี่ 2 กำมือต่อน้ำลิตรหนึ่ง ถ้า 4 กำมือเนาะค่ะ รากนี่ใส่น้ำ 2 ลิตร 2 ต่อ 1 คูณไปเลยพี่น้อง พี่น้องคงเข้าใจเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดนะคะ สงสัยหยังก็สามารถทักแชทอร่อยลั่นทุ่งถามได้ทางเพจได้เลยเด้อค่ะ ถ้าอร่อยลั่นทุ่งว่าง อร่อยลั่นทุ่งก็สิทยอยตอบให้ครบเบิดทุกบ้านเด้อค่ะ ผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะ เพราะว่าสิได้เป็นการบอกบุญนำกัน ผู้ใดที่เป็นโรคถ่ายเป็นเลือดเด้อค่ะ แชร์ไปพี่น้อง แชร์ให้คนได้ฮู้เนาะค่ะ ว่าสมุนไพรบ้านเฮานี่เกิดตามข้างทางนี่ เป็นยารักษาโรคถ่ายเป็นเลือดได้เด้พี่น้อง นี่เฮามองข้ามเด้พี่น้อง หลายๆ คนอาจสิมองข้าม สมุนไพรตัวนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าผู้โถเท่านั้นจั่งสิฮู้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ